สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิว เขาเรียกว่าอะไรนะบราวนี่กรอบนะครับผมอันนี้ก็จะมีอัลมอนด์อยู่ข้างในด้วยนะฮะเห็นไหมครับนี่ แล้วก็จะมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อือหือกรอบมากเลยครับแล้วก็มี เป็นกาแฟครับ อืม อืมอร่อยมาก อืม โอเคนะครับผ่านนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ นี่น้องดิวน้องดิวขายไง น้องดิว แม่ค้าไม่สนใจ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสั่งสักชุดหนึ่งนะครับอร่อยเลย นะครับผมสวัสดีครับ